อาการตึงที่บริเวณหน้าอกนะอาจจะเกิดจากคนที่มีอาการตึงคอก็ได้บางทีก็ร้าวลงมาหน้าอกก็ได้ตัวกล้ามเนื้อตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า pectoralis major กับ minor นะมันจะตึงประมาณเท่านี้เองนะครับมันจะรู้สึกตึงตรงนี้ครับแล้วเวลามันตึงเนี่ยแสดงว่าถูกแล้วดันไปชิดกับผนังทางด้านหลังแค่นี้แล้วก็สไลด์ขึ้น ปึ๊บก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับใครเคยเจอปัญหามีอาการตึงที่บริเวณหน้าอกกันบ้างไหมครับใครที่มีอาการประมาณนี้อยู่เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการจัดการกับอาการหรือว่าถ้ากลัวว่ามันจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมาเช็คอาการกันครับว่าเรามีปัญหาตรงนี้กันไหมอาการที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับเป็นอาการตึงที่บริเวณหน้าอกนะอาจจะเกิดจากคนที่มีอาการตึงคอก็ได้บางทีก็ร้าวลงมาหน้าอกก็ได้หรือบางครั้งนะแรกๆก็ปวดตรงหน้าอกปวดตรงคอบ่าอยู่ดีๆแหละสักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมมันมาตึงที่บริเวณหน้าอกพวกนี้นะครับหลายๆคนอาจจะเจออาการนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้ามันมีอาการปวดที่บริเวณหน้าอกเนี่ยอย่านิ่งนอนใจนะอันดับแรกที่เราควรจะต้องทำคือต้องเช็คครับเช็คอะไรมาดูตรงนี้ก่อน ทำไมมันจะมีอาการตึงปวดตรงหน้าอกโดยเฉพาะหน้าอกข้างซ้ายนะหรือจะเป็นหน้าอกข้างขวาก็ตามนะครับเราควรจะต้องเช็คอย่างนี้ครับเวลาที่มันมีปัญหาอาจจะต้องเช็คอวัยวะภายในที่อยู่ในทรวงอกอะตัวที่สำคัญมันคือหัวใจครับเพราะพวกนี้มันรอช้าไม่ได้ตึงกล้ามเนื้อธรรมดามันช้าได้นะแต่ถ้ามันมีปัญหาที่หน้าอก หัวใจเนี่ยไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องไปเช็คถ้ามันมีอาการพวกนี้คือไปหาคุณหมอก่อนคุณหมอจะทำการประเมินอาการก่อนความเสี่ยงของเราว่าเรามีปัญหาเรื่องโรคหัวใจไหมอันที่2ก็จะไปดูซิว่าตำแหน่งที่มันมีอาการปวดมีอะไรอันที่3ก็อาจจะต้องติดคลื่นการวัดคลื่นหัวใจการวัดอัตราการเต้นหัวใจเป็นลีดเลยแล้วเขาก็จะสแกนออกมาก่อนอันนี้คือคัดกรองเบื้องต้นถ้าเราคัดพวกนั้นเคลียร์จบนะครับปกติโอเคดังนั้นเราจะมาดูตัวที่2ตัวที่2ที่มันน่าจะเกิดขึ้นได้ก็คือตัวกล้ามเนื้อ เจอได้บ่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเจอในกลุ่มคนที่เป็นออฟฟิศเนี่ยลักษณะก็คือปวดคอบ่าอยู่ดีๆก็มาปวดตึงหน้าอกนะ แล้วทำไมเวลาปวดมันต้องปวดแถวๆนี้นะครับเพราะว่ายังไงฮะลักษณะการใช้งานของเราจะไหล่ห่อคอยื่นอยู่ในลักษณะนี้อยู่ท่าเดิมนานๆกล้ามเนื้อทางด้านหน้ามันจะหดหลังบ่อยๆเนี่ยถ้ามาดูที่โครงกระดูกก็จะเห็นว่าตัวกล้ามเนื้อตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า pectoralis major กับ minor นะมันจะตึง ดังด้านหน้าเนี่ยมันจะหดเข้ามามันจะดึงไหล่เข้ามาแบบนี้ครับแล้วก็มองได้นะ มันจะดึงไหล่เข้ามาในลักษณะนี้ครับไหล่ก็จะห่อเข้ามาหมุนไหล่เข้ามาอย่างนี้ แล้วถ้า minor นะตัวล่างของเขานะดึงจะยิ่งเยอะครับเพราะตัวล่างที่อยู่ข้างใต้ตัว major อยู่ข้างบนข้างบนไม่เท่าไหร่ไอตัวล่างเนี่ยสำคัญนะครับทีนี้วิธีการจัดการกับเขาไม่ยากเราก็ต้องมาบริหารครับซึ่งการบริหารมันคงไม่ได้ทำแค่วันนี้แล้วมันจะดีขึ้นนะแต่มันจะเบาขึ้นนะแต่ควรจะต้องทำบ่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนท่าบริหารให้ ลองไปใช้ดูทีนี้อย่างแรกที่เราจะต้องทำก่อนก็คือการยืดกล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อเนี่ยคนถามมาเยอะนะยืดยังไงกล้ามเนื้อหน้าอกมันมีกล้ามเนื้อก็แค่ตรงนี้แหละครับตรงเนี้ยถ้าเราจับเข้ามาก็เหนือราวนมขึ้นมาเท่านี้เนี่ยดึงออกมาเป็นลำเท่านี้เองนะครับแล้วเวลาเรายืดเราจะยืดอยู่2มัดมัดแรกคือมัดใหญ่มัดที่2คือมัดที่อยู่ข้างใต้เข้าไปอีก ซึ่งวิธีการยืดมาดูนะถ้ามัดใหญ่เราจะยืดยังไงเราก็ยืดอย่างนี้ครับตั้งศอกให้มันขนานกับพื้นแค่นี้เองแล้วก็ไปอยู่ที่มุมห้องเนาะแล้วก็ดันตัวเข้าไปจับมือวางสองข้างเท่ากันเรายืดได้ทั้งสองข้างเลยนะหรือจะยืดข้างเดียวก็ได้นะครับยืนที่บริเวณผนัง นะครับอยู่ประตูอ่ะแล้วเราก็ดันอย่างนี้แค่นี้ก็ได้ละแต่ว่าถ้าจะทำสองข้างไปเลยเพื่อความสบายนะครับยืดแบบนี้ครับค้างไว้นับ1ถึง20จะเห็นว่าแขนผมไม่ได้ยกสูงนะจะประมาณเท่านี้เองนะครับ มันจะรู้สึกตึงตรงนี้ครับ จะตึงที่บริเวณนี้มาเลยตึงนะแล้วเวลามันตึงเนี่ยแสดงว่าถูกแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องดูก่อนว่ามันโดนที่กล้ามเนื้อที่เราเป็นไหมนะครับค้างไว้นับ1ถึง20แล้วผ่อนนะประมาณ2นาทีเนาะ2ถึง3นาทีนะครับแค่นั้นเองเราทำเช้าเที่ยงเย็นก็พอนะครับประมาณสัก3วันอาการตึงกล้ามเนื้อตรงบริเวณหน้าอกมันน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะ นะครับตัวนี้ตัวที่1เนาะทีนี้อย่างที่บอกบางทีกล้ามเนื้อมันจะไม่ได้เป็นตัว major ตัวใหญ่ตัวเดียวมันจะเป็นตัวเล็กด้วยตัวเล็กทำไงตัวเล็กเรายกแขนสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งยืดท่าเดิมนี่แหละแต่ยกแขนสูงขึ้นจากเมื่อกี้อยู่อย่างนี้ฮะ ยกขึ้นประมาณนี้เท่านี้เองครับ อย่างนี้ครับเสร็จแล้วก็ดันตัวเข้าไปครับโอ้โห ยิ่งตึงมากขึ้นเลยเพราะ minor ส่วนใหญ่ไอ้กล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยมันจะตึงมากหน่อยนะครับค้างไว้นับ1ถึง20แล้วผ่อนนะครับ10ครั้งเป็น1เซตเหมือนกัน2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ผ่อนแบบนี้ แค่นี้นะครับ2 ถึง 3รอบเท่านี้ก็โอเคละนะครับต่อมาทีนี้เราจะทำยังไงให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันได้ทำการออกกำลังกายมากขึ้นนะวิธีการเราก็จะเพิ่มอีกนะทางด้านหน้าบ้างด้านหน้าเราจะออกกำลังกาย โดยการเหยียดแขนไปทางด้านหลังนะครับเราจะได้การยืดด้านหน้าแล้วก็สะบักทางด้านหลังจะทำให้ ไหล่ของเราที่มันห่อเนี่ยมันถูกยืดออกมาด้วยนะเป็นการฝึกด้วยเพราะว่าเวลาพอเราไปทำงานนะเราล้ามันก็จะอยู่ในท่านี้แต่เราออกทางด้านหลังให้ข้างหลังมันแข็งแรงมันจะดีขึ้นวิธีการครับยืนหน้ากำแพงง่ายๆวิธีการเช็คไหล่ห่อรู้ไหมว่าไหล่ห่อคอยืดเราเช็คไงอย่างเงี้ยถ้าเรายืนหน้ากำแพงแล้ว ไหล่เรามันไม่ชิดเนี่ยแสดงว่าเราน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับอาจจะมาตั้งแต่ตัวกระดูกสันหลังก็ได้ตัวกล้ามเนื้อก็ได้นะครับพยายามทำตัวให้ตรงยิ่งตรงยากเท่าไหร่ก็แสดงว่าเราติดเยอะมากเท่านั้นแต่ว่าถ้าใครทำได้ก็แสดงว่าโอเคนะครับต่อไปเราจะบริหารนะครับ ยืนกลางขาเท่ากับหัวไหล่เสร็จแล้วแขน ดันไปชิดกับผนังทางด้านหลังแค่นี้แล้วก็สไลด์ขึ้น ปึ๊บขึ้นสุดแขนอะสุดช่วงแขนแค่นั้นแหละแล้วก็ลง ทำ10 ครั้งเป็น1เซตทำ3เซตนะครับ ประมาณนี้ 2 บางคนจะรู้สึกว่ามันล้ามันอ่อนแรงแขนอ่อนแรง รู้สึกแขนทำแล้วไม่มีแรงเลยมันล้าไปหมดเลยอันนี้แสดงว่าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วก็กล้ามเนื้อพวกนี้มันลังมากดังนั้นเราควรต้องทำบ่อยๆนะครับควรต้องทำบ่อยผมเริ่มล้าแล้วตอนนี้ผมก็เลยบอกได้ เพราะว่ามันเริ่มชัดนะครับประมาณนี้อันนี้ท่าที่3แล้วเนาะอันนี้จะเป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ต่อมาจริงๆเราได้ท่านี้ท่าที่1ท่าที่3นะ การสไลด์มันจะมี2ทาง2ทิศทิศแรกเป็นตรงๆแบบนี้ทิศที่2ทางด้านข้าง ออกไปทางด้านข้างแบบนี้ก็เหมือนกันครับ จะคนละมัดคนละกลุ่มกล้ามเนื้อเหมือนกันเลยเวลาทำให้ครบทุกกล้ามเนื้อจะดีมาก เนี่ยอย่างผมทำตอนนี้รู้สึกล้ามากและอ่อนแรงมากนะครับดังนั้นเราควรจะทำให้ได้จำนวนครั้งประมาณสักเซตหนึ่งสองเซตก็พอในช่วงแรกนะอย่าไปฝืนมากถ้าทำมากก็เหนื่อยแล้วก็เจ็บได้เหมือนกันบางคนทำเสร็จปุ๊บระบมเลยพวกนี้ก็อาจจะทำให้เราเจ็บเพราะมันเป็นการออกกำลังกายแบบปรับโครงสร้างดังนั้นเวลาทำเนี่ยเอาเท่าที่เราไหวโอเคไหม ต่อไปได้แล้วนะท่านี้ท่าที่4เนาะได้ไหมครับต่อไปท่าที่5ครับ อย่างนี้ครับเอ๊ะมายืนทำอะไรแบบนี้ยืนแบบนี้ยืนทะแยงด้านข้างแบบนี้ นะครับแล้วก็กางแขนออกในลักษณะ ปิดลำตัว จะเห็นว่าเอ๊ะ ผมยืนทำเนี่ยบางทีมันจะหมุน ง่ายไปเราจะทำการนั่งทำครับนั่งทำเราทำไงคุกเข่าครับ โอ้ยนี่นั่งทำยากนะ ดูนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็บิด ลำตัวไปทางด้านข้างขา ตั้งฉากกำแพงแบบนี้ แขนเหยียบนี้ ฟืบ โอ้ยเนี่ยตึงมากเน้นสะบักด้านนี้ แล้วก็กลับมา ฟืบ ตึงมากนะครับฟืบ ตึงมากอย่างนี้10 ครั้งเป็น1เซต พอละ <laughs> โอเคสุดท้ายครับถ้าจริงๆนะถ้าทำคุกเข่าแบบนี้ไม่ไหวเราก็ทำท่ายืนก็ได้ทำท่ายืนก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกครับขามันต้องไปประมาณชิดนะไม่ใช่แบบพอหมุนตัวก็หมุนด้วยอย่างนี้มันก็ไม่ได้ยืดอะไรแต่ว่าถ้าเราตัวเนี่ยล็อกได้ มันก็จะช่วงจะยากขึ้นเหมือนกันจะเห็นขาผมไม่ขยับ โอเคนะครับสุดท้ายครับท่าสุดท้ายสักท่าหนึ่งเนาะให้ท่าเยอะมาก เอาผ้าขนหนูนี่แหละนะ ยกแขนขึ้นไปข้างหลังในลักษณะนี้ นะครับเห็นเนาะแล้วก็ดึงลงมาหลังหัวอย่างนี้ แบบนี้ก็จะยืดทางด้านหน้าอกครับถ้าใครแบบขี้เกียจหน่อยทำที่โต๊ะทำงานหรือว่า บริหารตอนเช้าตอนเย็นอย่างนี้ได้เหมือนกัน10 ครั้งเป็น1เซตเวลาทำเราจะรู้สึกเหมือนเลือดลมสูบฉีดนะเพราะว่า เราไม่ได้ทำท่าพวกนี้หลอดเลือดที่บริเวณคอบ่าเนี่ย มันมีการไหลเวียนมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยมันออกร้อนไปหมดเลยนะครับนี่ดีมากดังนั้นใครที่มีปัญหาตึงปวดร้าวเนี่ยทำท่าพวกนี้ช่วยจะดีมากเลยโอเคไหมครับประมาณนี้ครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, pas de soleil.